ครับกราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับวันนี้วันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2566 เป็นวันปีใหม่ไทย นะครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ผู้ที่ติดตามทั้งเก่าและใหม่ วันนี้อาจารย์มีคลิป พิเศษมานำเสนอแล้วก็มาแนะแนวนะครับถือว่านำมาบอกกล่าวกัน เพื่อนๆที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ก็เป็นช่องของชัย and Dalbergia Channel นะครับเสิร์ชเข้าไปเลยแล้วก็จะขึ้น YouTube นะครับไม้เนื้อแข็งลวดลายสวยงามและหายาก อีกส่วนหนึ่งก็เป็นแฟนๆเป็นแฟนเพจนะครับ เป็นขายไม้เนื้อแข็งลวดลายสวยงามนะครับ เป็น Dalbergia Family of Thailand เสิร์ชเข้าไปดูได้เลยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube พอดีวันนี้มันมีข้อสงสัยที่ลูกค้าได้ถามมานะครับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่จะ guideline นะครับอยากจะแนะนำให้รู้จัก ก็ผมจะยก ประเด็นของไม้เกล็ดดำหรือว่าไม้เกล็ดแดงนะครับที่ภาคเหนือเรียกหรือบางท่านอาจจะเรียกไม้กระพี้ เรียกกันไปต่างๆนานานะครับก็สรุปแล้วก็ขึ้นอยู่กับวงตระกูลของ Dalbergia Family of Thailand นะครับก็คือเป็นไม้ไทยก็คือเป็นตระกูลพยูงเป็นตระกูลชิงชันนะครับ ก็คือเป็นตระกูลพยูงนะฮะไม้ตัวนี้พอดีมันถกเถียงกันเยอะมันมีปัญหานะครับ ช่องนู้นก็ว่าอีกอย่างนึงช่องนี้ก็ว่าอีกอย่างนึง ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เลยมาคลายข้อสงสัย โดยส่วนตัวนะครับผมไม่มิบังอาจนะครับไม่อาจเอื้อมที่จะไป ว่ากล่าวทางช่องเพื่อนๆที่ได้ลงไว้นั่นมันก็เป็นความหวังดีของเขาเหมือนกันนะครับ คือมันต้องฟังหลายๆฝ่ายนะครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ย แต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ท่าน ได้ชมนะครับได้รับชมรับฟังไปเนี่ย เหตุผลมันมีมากน้อยขนาดไหนความเป็นจริงจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเรื่องดีเทลก็ดี นะครับเรื่องสีสันของไม้เรื่องอัตลักษณ์ไม้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประการแรกนะครับอาจารย์อยากจะ บอกนะครับก็คือขอบอกกล่าวก่อนเนาะในกรณีที่ ท่านสนใจไม้กระพี้เขาควายหรือว่าไม้เกล็ดดำเกล็ดแดงอะไรพวกนี้นะครับ คือก่อนที่จะซื้อใช่ไหมครับมันก็ต้องถามรายละเอียดอะไรต่างๆเกี่ยวกับไม้ที่ท่านจะซื้อซะก่อน แล้วก็จนสรุปไปจนถึงขั้นการนำสว่านไปเจาะเพื่อที่จะพิสูจน์แก่น นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับเป็นไม้ เกล็ดดำเกล็ดแดงนะครับซึ่งผมได้แปลมาแล้ว ความโตประมาณสัก110เซน120เซนเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ตามคลิปที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าพิสูจน์แล้ว ว่ามีแก่นก็ตามที่ท่านเห็นนะครับ ผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับคือในการเจาะถ้าว่าเราจะไปเจาะไม้ที่เราจะซื้อนะครับก็กลัวท่านผู้เป็นเจ้าของเขาอาจจะว่ากล่าวเอาว่าเจาะไม้เขาต้นไม้เขาจะตายไหมอะไรไหม เราอยากจะรู้ว่ามีแก่นหรือไม่มีแก่นนะครับคืออย่าไปเจาะล่างนะครับ ให้เจาะเหนือศีรษะขึ้นไป นะครับ ให้เจาะเหนือศีรษะไปยิ่งดีนะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้เนี่ย ข้างล่างเขาเนี่ยเขาจะเป็นตีนช้างหรือว่าจะเป็นกีบมะเฟือง ใช่ไหมฮะ พอนึกภาพออกไหมครับลองนึกภาพตามผมนะครับ คือมันจะเป็นกีบมะเฟืองต้นเขาจะไม่กลมเหมือนยางเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กลมนะครับ ฉะนั้นประเด็นก็คือว่าเวลาเราเจาะไปแล้วอย่างเงี้ย การเจาะนี้แนะนำอีกสักนิดนึงนะครับต้องใช้สว่านดอกเล็กนะครับดอกยาวดอกเล็กเจาะไป คือมันไม่ใช่ว่าเราไปใช้สว่านดอกใหญ่ๆเจาะไอ้นั่นนะคือต้นไม้ คือเจ้าของไม้เขาจะว่ากล่าวเอาได้นะครับแล้วไม้มันจะช้ำถ้าซื้อก็แล้วไปนะมันมีแก่นหรือว่าได้ซื้อตกลงซื้อขายไปก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าว่าในกรณีที่ว่าเช็คดูแล้วแล้วเราไม่ มันไม่ตรงตามที่เราคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น ความเสียหายให้กับผู้เป็นเจ้าของไม้ ที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับอันนี้คือที่ผมแปลมาเนี่ยก็คือไม้โตประมาณสัก110 120ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้คือภาพที่ผมถ่ายให้เนี่ยมันหมายความว่าเป็นพีไม้นะครับ มันเป็นกระพี้ไม้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นอกตัวไม้เจาะเข้าไปนะครับ ประมาณ20เซนนะครับเนี่ยกว่าจะถึงแก่น เห็นไหมฮะ ประมาณ20เซนนะกว่าจะถึงแก่นกว่าจะเห็นแก่นพวกนี้นะครับ ใช่ไหมฮะถ้าเรามาเจาะต่ำเกินไปมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่พอเจาะอย่างนี้สักครั้งสองครั้งแล้วก็ใจออกแล้วแล้วจะฟันธงว่าไม่มีแก่นละคือ จะพูดกันในลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วการเจาะก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือควรที่จะเจาะเหนือศีรษะขึ้นไปฮะประมาณสัก1.50 เมตรอย่างเงี้ยเจาะขึ้นไปเลย แต่ใช้สว่านดอกเล็กนะครับอย่าไปใช้สว่านดอกใหญ่ นะครับอย่าไปใช้สว่านดอกใหญ่ เจาะไปแล้วก็ถ้าผมบอกตรงๆนะครับประมาณ10เซนถึง15เซนก็ดีหรือว่า20เซนอะไรก็ดี ถึงจะเจอแก่นอันนี้ผมมันสำหรับผมนะครับที่ผมทำไม้ชนิดนี้มา7ปี8ปีตามประสบการณ์แล้ว ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าไม้พวกนี้นะถ้ามีแก่นเนี่ยแก่นจะได้แค่2ใน3เท่านั้น พอนึกภาพออกไหมฮะคือ2ใน3ก็หมายความว่า ไม้ทั้งหมดเนี่ยอัตราเนี่ยคือ3ส่วน ไอ้แก่นไม้เนี่ยได้เต็มที่จะได้ประมาณ2ส่วนเนื้อมันจะไม่เต็มเหมือนไม้ประดู่นะครับเหมือนไม้ดู่ชันเหมือนไม้ประดู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม้สักอะไรอย่างเงี้ยคือแก่นเขาจะไม่เต็มอย่างนั้น นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรดน้ำให้ดูนะครับผมจะลดแก่นให้ดู นะฮะพอแปรรูปก็มันก็จะ อันนี้ผมเก็บไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับเนี่ย ส่วนนี้เนี่ยผมเก็บไว้เป็นตัวอย่างโดยเฉพาะเลยเพราะว่าผมกะว่ามันต้องมีปัญหาแน่นอนเลยมันต้องมีข้อ ซักถามอะไรต่างๆนานานะฮะ ก็เลยเก็บไว้ให้ดูเลย เห็นไหมฮะกว่าจะเจอแก่นไม้นะเด่นชัดเลยเนื้อเขาจะสีขาวนะครับ พอดี ลืมบอกไปว่าไม้ต้นนี้เนี่ยตัดมาได้เดือนนี้เนี่ยเข้าเดือนที่9แล้วนะครับไม้นี่แห้งสนิทแล้ว นะเนื้อไม้ อย่างที่ผมเรียนไปให้ทราบก่อนหน้านั้นนะ เห็นไหมครับกระพี้เนื้อเขานี่จะเยอะนะครับ20 เซนนะครับเนี่ยท่อนที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย20 เซนอันนี้ก็ประมาณ ส่วนฝั่งนี้นี่ประมาณ10กว่าเซนนะครับ ประมาณ10กว่าเซน ก็ผ่าพิสูจน์นะครับก็ผ่ามาก็จะเห็นลายของแก่นไม้เป็นอย่างนี้ อันนี้ข้อแรกนะครับที่ผมบอกไปนะครับเรื่องการพิสูจน์ทราบแก่นเนี่ยหรือว่าการเช็คแก่นก่อนที่เราจะซื้อกับผู้เป็นเจ้าของไม้ ก่อนซื้อมันก็ต้องตรวจเช็คเป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะฮะมันก็ต้องคิดให้มันดีที่สุดนะฮะให้มันมั่นใจที่สุดแล้วเราถึงจะสบายใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย นะครับพอมันมีแก่นอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือ2ใน3เนี่ยมันเต็มที่แล้วไม้ชนิดนี้ นะครับ มันมีแก่นนะครับถ้ามันมีแก่นแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่ผม รีวิวให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ผมตีปอนไว้นะครับ8 เดือนจะเข้า9 เดือนแล้วครับเนี่ยไม้จะร่วมปีแล้วแข็งคือหมายความว่าแห้งสนิทและความชื้นไม่มีในตัวไม้แล้วครับ นะครับ ประเด็นที่2คราวนี้นะครับมาดูลายไม้แล้วก็มาดูที่สีไม้ แก่นมันนะครับลายแก่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็สีของแก่นเป็นยังไง สีที่ภูมิภาคผมที่ผมอยู่นะในพื้นถิ่นที่ผมอยู่เนี่ยมันจะออกสี แดงเลือดนกนะครับผมออกแดงออกม่วงลายวงปีเขาเนี่ยเขาจะเป็นสีดำก็ตามแบบฉบับของเดลวิเจียครับผม แต่ลายตัวนี้ค่อนข้างที่จะเด่นชัดสักหน่อยนะครับเราโชคดีตรงที่ว่าสีเขาเด่นชัดแล้วก็ลายเด่นชัด ฮะผมต้องเหลือเนื้อไว้เห็นไหมฮะผมจะเหลือเนื้อไว้ผมจะไม่ให้มันถึงแก่นเลยเพราะว่าไม้พวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงเหมือนต้นยงต้นยางต้นประดู่นะครับ มันจะคดไปคดมาอะไรพวกนี้ครับ มันก็จริงๆแล้วถ้าเราไปตีหลบทรงหลบไส้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ เสียดายไม้นะครับเพราะว่า คือ บางที่นะครับในการนำชิ้นงานไปทำเนี่ยเขาจะเก็บเนื้อไม้ไว้ตัดด้วยมันก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างงานเรซินอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือไม้อะถ้าเราเก็บรักษาดีๆนะครับให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมอุณหภูมิที่พอเหมาะฮะก็คือ ไม่ตากคือไม่ตากแดดร้อนจนเกินไปไม่ถูกน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ เก็บไว้ให้อากาศตรงที่เก็บไม้ก็ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะ ลดการแตกของไม้ไปได้เยอะถ้าไม้มันแตกมันจะเป็นอย่างเงี้ย ครับแต่มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเพราะว่าไม้ต้นนี้ที่ผมแปรรูปมาเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็มีบ้างนะครับมีบ้าง คือถ้าต้องการเป็นเนื้อไม้แบบ 100% เลยมันก็ อย่างต้นหนึ่งเนี่ยมันก็ได้เต็มที่เนี่ยก็ประมาณ 60-70% นะครับมันก็จะได้ประมาณ 60-70% อย่างไม้ที่สวนของอาจารย์นะครับมีอยู่ประมาณ ต้นเล็กต้นใหญ่นับหมดนะครับก็มีประมาณ 50-60 ต้นเนี่ยก็ ส่วนใหญ่นี่จะมีแก่นนะครับถ้าโตประมาณสัก 90 ขึ้นไปอย่างเงี้ย90 100 100ขึ้นอย่างเงี้ยฮะเอาเรียกว่าโตประมาณ100ขึ้นเนี่ยมันมีแก่นแน่นอนเพียงแต่ว่าแก่นของเขาเนี่ยมันจะเยอะหรือไม่เยอะแค่นั้นเอง แต่ที่แน่ๆก็คือมีแก่นแน่นอนครับเนี่ยต้นขนาดนี้ครับเนี่ย ถ้าวัดรอบลำต้นก็ประมาณ ถ้าวัดรอบลำต้นก็น่าจะประมาณ4 2 8 4 32นะฮะโตประมาณ120เห็นไหมฮะ อันนี้หน้าตัดนี่ประมาณ40เซน40เซนก็คูณ3ไปก็วัดรอบความโตได้ประมาณ110ถึง120เซน นะฮะมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนจะซื้อทำอย่างที่ผมบอกแค่นั้นเองนะครับคือ อย่าเพิ่งไปฟันธงว่ามันไม่มีแก่นอย่างนั้นมันไม่มีแก่นอย่างนี้นะเพราะว่าไม้พวกนี้ผมบอกแล้วบอกอีกเลยบอกว่าถ้าแก่นเขาเนี่ยเต็มที่เลยมันจะอยู่ที่2ใน3นะครับ2ต่อ ไม้3ส่วนแก่นนี่จะมีแค่2ส่วนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับเป็นแผ่น นะครับเป็นแผ่นที่แปลจากต้นนี้แหละโตที่ประมาณ120เซนนะฮะ ผมแปลไว้ส่วนหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในบ้าน ครับ เข้ามาดูในบ้านนะครับ อันนี้เป็นกิ่งนะฮะเนี่ย ท่อนนี้เนี่ยเป็นกิ่ง เห็นไหมครับ ไอ้แตกนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะแตกตรงหัวหน่อยแต่ว่า มันไม่ได้แตกลึกเข้าไปข้างในนะครับเพียงแต่ว่าผิวข้างนอกเขาโดนอากาศ มันก็อาจจะแตกไปประมาณสักครึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ2 เซนประมาณอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็โตใหญ่กว่าโคนขาสักหน่อยหนึ่ง เป็นกิ่งมันซึ่งผม แปรรูปนะครับแปรรูปไว้ ถือว่าแห้งสนิทแล้วครับไม้เดี๋ยวจะเอาลองเอาน้ำลูบดูนะครับ เกือบ9 เดือนนะฮะเกือบ9 เดือนละ ยังหนักนะครับยังหนักเหมือนเดิม <laughs> หนักมากครับผมหนักมาก อย่างแผ่นนี้เนี่ยตกประมาณ107 กิโลครับเนี่ยที่ผมชั่งตอนนั้นนะครับเนี่ยแผ่นนี้นะฮะ107 กิโล หนักนะครับหนักนะ หมายความว่าผมรวมทั้งเนื้ออะไรเขาด้วยนะครับ คือผมถึงบอกว่าชิ้นงานบางส่วนเนี่ยคือเขาจะใช้เนื้อด้วย ก็เลยเหลือไว้อย่างนี้ถ้าท่านผู้ซื้อเขาซื้อไปก็ให้เขาไป edit อีกครั้งหนึ่งนะฮะให้เขาไปบิวเอาอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมฮะ วิธีเจาะวิธีเช็คแก่นผมก็บอกไปแล้วเนาะวิธีที่2นี่ก็คือเรื่องอัตลักษณ์ของไม้ก็คือสีกับลาย สีกับลายนี่ก็ บางท่านนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวไม้พวกนี้เนี่ยทิ้งไปแล้วมันจะจืดมันจะออกเป็นสีเทานะครับมันจะออกหม่นขาวอะไรอย่างเงี้ย ผมเก็บไว้เกือบปีแล้วนะก็ไม่เห็นมันออกมันหม่นมันอะไรนะครับมันก็สีมันก็ยังคงอัตลักษณ์มันเหมือนเดิม ฉะนั้นก็ ตัดข้อกังขาตัวนี้ไปได้เลยก็คือ ไม่เป็นอย่างที่เขาวิจารณ์กันหรือว่าพูดกันนะครับ เพราะว่ามันเถียงไม่ได้ละเพราะว่าไม้เราตัดเราแปรรูปแล้วก็เก็บไว้เนี่ยคือเก็บไว้ศึกษาเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ จะออกแดง เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่นะครับ เรามาดูแผ่นใหญ่ มันก็อาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่าไม้พวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆคละกันไป ท่านเห็นวงปีไหมครับเห็นลายไหม แล้วแต่ละต้นเนี่ยผมจะบอกไว้ให้นะครับคือบางต้นไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เลื่อยมาสองต้นเนี่ยคือสองต้นนี้แตกต่างกัน สีต้นแรกเนี่ยคือจะออกแดงเป็นพยุงเลย คือถ้าถ่ายรูปแล้วก็ส่งข้อมูลให้ผู้ที่สนใจเขาดูนะเขายังฟันธงว่าเป็นพยุงนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันก็คือชิงชันนะครับมันก็คือเกล็ดแต่บ้านผมเขาเรียกว่าเกล็ดดำเกล็ดแดง มันจะไม่เหมือนกันนะฮะอัตลักษณ์ของไม้แต่ละพื้นถิ่นก็อย่างที่ผมพูดแล้วพูดอีกผมลง ไว้หลายช่องนะครับ ผมลงไว้หลายคลิปผมก็จะบอกทุกคลิปว่าไม้แต่ละที่เนี่ยอัตลักษณ์มันไม่เหมือนกัน มันจะแตกต่างกันนะครับไม่มากก็น้อย มันจะแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมฮะ จะสะท้อนแสงหรือเปล่านะครับ พอดีก็ผู้ช่วยก็ไม่อยู่โรงเรียนปิดเทอมไปทำงานพิเศษที่กรุงเทพนะครับ แผ่นนี้เนี่ยผมได้ลงยูริเทนผมซื้อยูริเทนมาผิด ผมไม่ได้ซื้อแบบโปร่งใสมานะฮะ มันเป็นยูริเทนแบบจะออกสี เขาเรียกอะไรสีอะไรนะฮะเขาเรียกสี บุษราคัมอย่างนั้นฮะมันจะคล้ายๆสีอำพันฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้ ทัศนวิสัยในการมองเนื้อไม้ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยออกเป็นสีเหลืองนะครับปกติแล้วสีจะขาวอย่างนี้ ได้ลงไว้ 2-3 แผ่นนะฮะลองทาดูเฉยๆแต่ก็ช่างก็เลือกยูริเทนมาทาผิดไม่เอายูริเทนแบบโปร่งใสมานะฮะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้หน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณ20 ถึง28เซนติเมตรนะครับบางแผ่นเฉพาะแก่นมัน30เซนติเมตรก็มี ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างนะฮะคละกันไป ไม้ที่ท่านเห็นนี่คือไม้2ต้นนะฮะที่ล้มขลอนนอนไพไว้แล้วก็ แปรรูปพิสูจน์แก่นให้ได้ทราบกันในคลิปที่ผ่านๆมา ดูนะครับพอดีผมลูบน้ำทุกแผ่นเลยครับ เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ผมตีเป็นช่องอย่างนี้ไว้พอดีเขามีร้านดนตรีไทยนะครับที่อำเภอที่ผมอยู่ที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยเขาสนใจที่จะทำเครื่องดนตรีนะครับมันเป็น ลูกระนาดก็เลยลองวัดดูเฉยๆนะครับไม่ใช่ลายไม้นะครับมันเป็นดินสอสีเมจิกที่ผมได้ติ๊กเป็นลูกระนาดไว้ สวยมากนะครับดูลายไม้นะฮะสังเกตดูลายไม้ดีๆครับ นี่ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้อะไรนะครับถ้าขัดนี่สีแดงสีม่วงสีเลือดนกจะออกเลย แล้วลายอย่างนี้เขาจะเด่นชัดมาก ผมเอาน้ำยามาราดกันมอดกันอะไรไว้เฉยๆนะฮะไม่ได้ไป ผ่านทางไอนงไอน้ำอะไรเหมือนที่ว่าเขาถนอมไม้อย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่นะครับก็คือทำแบบดั้งเดิมเลยปกติเลยนะฮะ อย่างงานลูกประคำอย่างเงี้ยถามมานะครับ อย่างเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยพอดีผมลง YouTube ญี่ปุ่นเขาก็สนใจแต่ว่าของเราเนี่ยมัน จะติดปัญหาเรื่องไซเตสนะครับมัน ชิปปิ้งระหว่างไทยกับทางญี่ปุ่นเนี่ยมันยุ่งยากนะครับมันยุ่งยาก ของเขาเนี่ยมันไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะของเรายุ่งยาก ก็จริงๆแล้วก็มันก็สมควรที่จะให้คนไทยใช้ดีกว่าเนาะ ได้นำไปใช้ได้นำไปประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเดาได้เลยว่าไม้ ชนิดนี้นะครับในอนาคตเนี่ยมันจะไม่มีอีกแล้วนะฮะ เฉพาะในจังหวัดผมเนี่ยผมกว้านซื้อไว้อะ เฉพาะที่กว้านซื้อนะครับที่อำเภอเนี่ยที่ไม้ที่เอาไม้มาเก็บไว้ตรงนี้เนี่ย ผมซื้อไว้ทั้งหมดนะเกือบ40ต้นแล้วครับ แล้วผมทำธุรกิจขายล้อมด้วยมันไม่ใช่ว่าจะแปรรูปไม้ขายตัดไม้ขายเลื่อยไม้ขายอย่างเดียวไม่ใช่นะครับผมทำธุรกิจล้อมด้วย ไม้ล้อมของผมเนี่ยมันจะเป็นไม้เนื้อแข็งหายากอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างประดู่ อย่างพยอมอย่างชิงชันอย่างเงี้ยครับหรือว่าพยุงบางต้นนะครับ ถ้าใครสนใจอะไรก็สามารถสั่งได้เลยเมื่อประมาณสักเกือบร่วม2เดือนมาเนี่ยทาง อำนาจเจริญก็ได้สั่งมันเป็นต้นค้อโบราณนะครับมันเป็นแบบไม้แปลกๆไม้เป็นปุ่มเป็นหยดน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม้แปลกๆสักหน่อยไม้มะขามอย่างเงี้ยก็ขายได้นะครับไม้มะขามถ้าท่านใดสนใจนะครับมี power ในการอยากจะนำไม้ไปปลูกล้อมสวยๆงามๆแปลกๆหายากสามารถบอกผมได้เลยนะครับผมขุดให้พร้อมตุ้มล้อมให้พร้อมนะครับผมบอลให้เลยนะครับท่านนำรถมาบรรทุกเอาอย่างเดียวเลย ที่ให้รถมาบรรทุกเอาอย่างเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะพอดีมันเคยมีลูกค้าเคสหนึ่งอ่ะเขาติเรื่องค่าขนส่งว่ามันแพง คือบางท่านเนี่ยเขาก็คือรถสมมุติว่ารถตีมาภาคเหนืออย่างเงี้ยฮะคนอีสานสั่งรถตีมาภาคเหนือแล้วก็แทนที่จะตีรถเปล่ากลับเขาก็กลับมาเอาไม้เราแล้วก็ตีคืนไปที่ ที่เขามานะครับ มันก็ประหยัดก็เลยตัดปัญหาว่าให้เขาหารถมาใส่เองดีกว่า ราคาจับต้องได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าราคามันจะสูงอะไรเพราะว่าผมถ้าว่าขายล้อมนี่จริงๆนะขายให้ เราขายเพื่ออนุรักษ์นะเนาะมันก็ผมไม่ซีเรียสนะครับอันไหนมันอยู่รอดอันไหนมันสร้างงานสร้างอาชีพให้คนแถวนี้ได้ก็ เอาพออยู่ได้นะครับเอาพออยู่รอด นะครับ พวกภาพพวกอะไรถ้ามันไม่ละเอียดนะครับ พอดีในช่อง YouTube เนี่ยพอดีเครื่องมือสื่อสารผมมันก็ คือมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซื้อแพงๆนะครับเอาพอใช้ได้เอาพอไลฟ์สดได้เอาพอบันทึกภาพได้อะไรได้ มันก็บางภาพมันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่าถ้าสนใจในเรื่องรายละเอียดนะครับต้องการซื้อไม่ว่าทั้งไม้ อย่างนี้นะครับไม้ลักษณะนี้หรือว่าไม้ล้อมธุรกิจไม้ล้อมก็สามารถ โทรหาอาจารย์ได้เลย เบอร์ติดต่อก็ เบอร์ติดต่อและไลน์นะครับก็ 0988027547 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปซื้อมาต้นหนึ่งนะครับ ผมพิสูจน์แก่นเรียบร้อยแล้ว ผมตัดแก่นมาประมาณตัดท่อนไม้เข้ามาประมาณสักโตกับแขนผมทั้งนิดนึงดูท่านดูครับผมเช็คแก่นดูนะฮะ ดำๆม่วงๆที่ท่านเห็นนี่นะคือแก่นไม้นะฮะ เห็นไหมฮะผมถึงบอกว่าบางต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ละต้นมันไม่เหมือนกันเลยอัตลักษณ์ไม้ ตัวนี้นี่จะออกเป็นสีม่วงเลยนะครับ ขี้เลื่อยนะครับแก่นมันเวลามันออกมาจากสว่านมันจะเป็นสีม่วงเลย ถ้าสีม่วงท่านก็ไม่ต้องสงสัยครับก็คือลักษณะว่าแก่ชันดู เอาข้อมูลข่าวสารมาบอกกล่าวเล่าสิบกันนะครับก็ให้ได้ รู้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้ไม่มากก็น้อยผมก็คิดว่ามันก็พอที่จะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในไม้ชนิดนี้ สนใจก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ก็สามารถโทรศัพท์ add ไลน์มาได้เลยนะครับ หรือถ้าจะติดตามทางเพจก็ เป็น Dalbergia Family of Thailand นะครับ search เข้าไปดูได้เลยนะครับ มันจะมีเพจของอาจารย์อยู่ หรือถ้าท่านดูในช่อง YouTube นะครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่นี้เลยนะครับ หัสชัย and Dalbergia Channel นะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ฝากแชร์นะฮะเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปอย่างนี้เนาะพอดีมันก็มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ช่องอาจารย์เป็นช่องเล็กๆครับผมมันช่องไม่ใหญ่ถ้าคนไม่สนใจจริงๆเขาจะไม่ดูนะครับ เรื่องไม้พวกนี้มันไม่เหมือนการบันเทิงไม่เหมือนพวกสื่อเรื่องเพลงเรื่องละครเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาปกติ นะครับ อาจารย์ฝากด้วยนะครับ ขอให้โชคดี ในวันปีใหม่ แล้วก็โชคดีตลอดไปนะครับ ในวันปีใหม่ไทยโชคดีตลอดไปนะครับ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับ อาจารย์กราบขอบคุณแล้วก็กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ